ตื่นไหม เออจริงไหม
อืมพ่อตื่นเลย
มือพ่อบานบานหรือเปล่า
พ่ออยากให้มันตื่น มาหวัดดีแม่แม่แล้ว
สวัสดีครับ
อืม
ครับน้อง
ตื่นวันเอาแม่แม่เขาอยากเจอเขาอยากเห็น ทำไมทำหน้าบูดแท้ ตื่นมาหวัดดีแม่แม่เร็ว รูปหล่อเร็ว
แกล้งหลับ
ปิดปากไว้ทำไมเยอะ ตื่นมาหวัดดีแม่แม่กันแล้วคนหล่อแล้วสวัสดีครับ
ตื่นแล้ว ยืนขึ้นเฉย
สวัสดีแม่แม่ครับสามสิบสามท่านครับมาติน หลานน้อยมาติน
หืม
ตุกตุก
แล้วทำไม ฟองอันนี้ออกจากจมูก
สำลักเหรอ
เอาสำลักจิตออก
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้หวัดดีจนสำลักเลยลูกค่อยๆทำ
โอ้
อืมออกจากจมูก
มาจากเลย
อ่า
มามานี่มา
ค่อยๆเช็ดอะไรอยู่กับแม่ไป เออ เฮ้ย
ตัดเลย
สบายไหม
เป็นอะไรเมื่อกี้นะฮะ เป็นอะไร
ระเบิด
ฮะ สวัสดีแม่แม่ห้าสิบเอ็ดท่านนะครับผม ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่หน่อยสายใจนะครับ
ครับครับ
ได้ให้ทิป อ่าทีมงานช้างแห่ซุ้มศรีทับไทยของเราเมื่อวานนะครับ งานนมัสการพระธาตุพนมจำลองนะครับผม สวัสดีคุณแม่ปิยวดีครับคุณแม่เล็กสายันคุณแม่กมลพรนะครับผม หลานน้อยเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้นะครับผม ขอบคุณคุณแม่เล็กด้วยนะครับเดี๋ยวคุณของคุณแม่เล็กนี่
โอ้
เอาเอารอบถัดไปนะครับอ่า
วิ่งเหตุเนี่ย
เฮ้ย
หืม
พี่มงคลหายตกมันยังหายแล้ว
โอ้
ไม่ออกมาสองวันแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังยังไม่ ผีผลามนะครับผม ยังไม่ผีผลามเข้านะครับ เพราะว่ายัง ยังแบบ สะดุ้งสะดุ้งยังแบบกล้ากล้านะครับผมช้างแบบ
โอ้ อืม อืมอืม อืม
อ่า
โอ
สวัส้ดี คุณแม่ปิยวดีสวัสดีคุณหนึ่งเจิมศรีนะครับผม เมื่อวานเราก็มา
อืม
ถึงบ้านนะครับประมาณสามทุ่มในวัน
อืม
สี่
สี่ทุ่มเหรอ
สี่ทุ่มสามนาที
สี่ทุ่มนะครับเมื่อวานนะครับ
อืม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 
เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับเผื่อคุณแม่หน่อยสายใจท่านเข้าไลฟ์นะครับผม อ่าคุณแม่เล็กครับอ่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้คุณแม่พรุ่งนี้เนาะ วันนี้เอาเอายอดของ คุณแม่หน่อยสายใจก่อนนะครับผม
โอ้
ที่ได้
อืม
อ่า ให้ทิปออนไลน์ทีมงานช้างแห่นะครับเมื่อวาน แล้วก็มีคุณแม่แพรวประกายด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับแล้วนะครับควานศิลป์ลง ลงคลิปให้แล้วนะครับผม
โอ
ขอบคุณคุณแม่แพรวประกายนะครับให้ลูกชายบารมีแล้วก็พี่พลายงาม
้ อืมคนเก่งจังเลยครับ
สวัสดีเจ็ดสิบท่านนะครับทิปออนไลน์จากคุณแม่หน่อยนะครับก็ให้
อืม
ให้พลายงามนะครับ สามร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ให้น้องฮอน
อืม
มือไลท์นะครับสองร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ให้ บารมีนะครับสามร้อยคะแนนรวมเป็น
อืม
แปดร้อยคะแนนนะครับผม จากคุณแม่หน่อยสายใจนะครับ
อืม อืมอืม
อ่ะ คุณแม่หน่อยให้ตังค์แล้วเอาตังค์ก่อนเนาะ
โอ
เยอะ
้ อืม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 
โอ้ต้องไลค์ครับคุณแม่
โอ้ โอ้
เอา โกรธอะไรปูเยอะปูยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> โอ
อ่ะปูขอถ่ายเลยกันเนาะขอถ่ายหน่อยเถอะอย่าร้องอย่าร้องขอถ่ายหน่อย
้
เออตุ้ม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 ตีตุ้ยตู้
โอ้
โอ้
เออ
อะไรอย่างงี้นี่ โอ้
อืมอืม
อะตุ้มตุ้มตุ้มบัดตุ้ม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 จ้างตุ้งตุ้ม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 ติ้งติ้งติ้งตุ้งตุ้ง
ไม่ฟัง
โอ้ไม่ฟังเลยมันเลย
โอ้
ปู่พูดอะไรผิดเหรอลูก
อืม
ปู่ปู่แค่ตุ้มต่ำตุ้มตีติงตุ้งตุ้งตุ้งเฉยเอง
โอ
โอ้อะไรอย่างงี้นี่
้ อืม
คนนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วมาตินครับคนหนึ่ง
อืม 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 อืม
ได้รางวัลเยอะไหมครับเมื่อวาน
ได้อยู่ครับ
เซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะเซอร์ไพรส์ในคลิป short เนาะ
ครับ
เออสู้มากเลยเมื่อวานเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพื่อ เพื่อลูกน้อย
ครับ
เมื่อวานก็พ่อกับแม่ก็ตั้งใจมากนะครับเพื่อที่จะได้เงิน มา อ่า ซื้อนมให้ลูกนะครับไว้ซื้อเสื้อผ้าใส่ซื้อของใช้หลายอย่างเนาะ
ครับ
อ่าแพมเพิร์ส ปู่ก็สู้เหมือนกันแหละครับสู้หมดทุกคนเลยเมื่อวานครับก็ กลับขอบคุณบารมีหลวงปู่สมศิษย์รักขิตตสีโลนะครับ เจ้าอาวาส วัดป่าสักดารามนะครับที่ได้เรียกใช้ ช้างแห่ซุ้มศรีทัพไทยของเราห้าเชือกนะครับผม ปีนี้ฮือฮามากครับผม อ่ะเดี๋ยวปู่ให้เลยเนาะให้น้องฮอนสองร้อยนะครับจากคุณแม่หน่อยสายใจจ้า ครับสองร้อยคะแนน
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
นะ นอนหลับทำไม เอาตังค์ก่อนลูก นี่เอาจับเทีย
อืมตกใจ
สองร้อยคะแนนนี่ ให้ทิปดิ
อืม
ทิปคุณแม่หน่อยนะ ฮะ ฮะ ขอบคุณคุณแม่หน่อยนะครับขอบคุณคุณแม่หน่อยแทนลูกหลานนะครับผม อ่า ขอให้มีโชคมีชัยนะครับเจ้ามาตินน้อยให้โชค คุณแม่หน่อยสายใจนะครับ
ไว้ไหน
มีความสุขความเจริญนะครับผม
ไว้ไหน
อ่าคุณพ่อเก็บไว้เอาของคุณพ่อ พี่พลายงามสามร้อยคะแนนนะครับ อ่า อยู่ใส่น้อเงินก็ได้ เดี๋ยวให้คุณพ่อเขาอวยพรหน่อย เนาะ
ครับ
อืม อ่ะ ยืนตรงนี้ครับยืนกับลูก อ่ารับไปแล้วนะครับ สามร้อยคะแนน
ขอบคุณครับ
อวยพรให้คุณแม่นะครับอ่าแม่หน่อยสายใจ
ขอให้คุณแม่หน่อย ร่ำรวยนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
อ่าเราจะดูแลลูกเป็นอย่างดีเนาะ
ครับ
อ่าให้เป็นที่รักใคร่ของแม่ๆนะครับหลานน้อยนะครับลูกหลานคชสาร
อืม โอ้ใครจับขาหนู
อ่า
อืมเก็บน้ำที่
อ่า คุณพ่อพ่ออยากอุ้ม
มา ไปเล่นไหมไปเล่นข้างนอกไหม
ไปเล่นข้างนอกปะ ไปนั่งรถไหม
ไปขับรถเล่นไหม
อืม
นั่งรถเข็น
ไปเปิดประตูให้
เด็ก เดี๋ยวเขาขึ้น
ไปนั่งเล่นข้างนอกหน่อย ไปรับบรรยากาศหน่อย
นี่อากาศร้อน ยังมี
แสบตาเหรอ กินแสบตา
สา สา
โอ
อะไรอยู่
้
อ๋อ
สาอยากเจอหลานอยากเจอหลานแล้วสาอยากเจอน้อง
โอ้
ขอบคุณคุณแม่หน่อยสายใจนะครับคุณแม่เล็กด้วยนะครับผม
โอ้นี่พ่องอนละ
เออสาอะไรลูกอะไรไม่ได้ไปไหนลูกไม่ได้ไปไหนค่ะ เออ เดี๋ยวพ่อจะไปเล่นด้วยลูกเดี๋ยวพ่อ นี่ก่อน โอ้กลัวพ่อกลัวพ่อไม่ไม่เล่นด้วยพ่อเล่นหนูรักหนูพ่อรักษานะ อ่าเดี๋ยวไปเล่นด้วยจ้า โอ้ หลานน้อย เสียง เสียงแสบมากครับ
อืมทำมือจกปากหน่อย
<laughs> ลมดีอากาศดีนะ ข้างนอก เนาะจิ
อืม
สวัสดีคุณแม่จุ๋มครับ
ตุด
ตกดิน
แม่จุ๋มเป็นไงบ้าง
เขาง่วง
ฝากแหวนไปให้คุณแม่สุมนแล้วนะครับคุณแม่จุ๋ม
อืม
ของคุณแม่จุ๋มผมเก็บไว้ให้อยู่ครับ ถ้าจะให้ส่งให้ก็ ส่งที่อยู่มาได้เลยนะครับ
อืมค่ะตกดิน
รถแห่เป็นต่อมิวสิกครับผม
อืม
สวัสดีครับคุณรถแห่เป็นต่อ อ๋อ
อืม
ถ้าปล่อยสุพรรณษามานี่โอ้
อืม
ได้เรื่องเลยนะนี่ ตัวใครตัวมันเลยนะ
อืม
มานี่มา
สวัสดีเก้าสิบท่านนะครับ เขาไม่ชินมือนะครับ
โอ
อ๋อมาเอาที่บ้านนิชาดาได้ครับแหวนเก็บไว้ให้แล้วหนึ่งวง
้
มันมีสารเล่นดินแล้ว
อืม
โอ้สาเขาอ้อนเขาอยากให้พ่อไปเล่นด้วย โอ้น่าสงสารจังเลยลูกเอ้ยพ่อไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะพ่อก็ ถ่ายหลานเฉยๆลูกโอ้ เป็นอะไรงอนอะไรงอนอะไรคะ งอนทำไม พ่อไม่ได้ไปไหนที่ไหน เฮ้ย พ่อก็เล่นกับหลานหน่อยเนาะ โอ้กอดพ่อ โอ้ โอ้จัดเด็ดโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ใส่แตกใส่แตกโอ้โอ้ใส่แตกแล้วไปไปไป เออ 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 ลุกขึ้นโอ้ เออ โอ้น้ำหนักตัวเองมันเยอะ โอ้อะไรอย่างงี้นี่ โอ้ ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอานะคะ โอ้ตายแล้วแม่แม่ สุพรรษา คิดถึงพ่อมากเลยครับผม ทำให้พ่อต้องโอ้ อะ แม่แม่ช่วยด้วยโอ้ ลุกไม่ไหวเออ เออเอาขึ้นเลยนี่จุกเลยเมื่อกี้ โอ้ เออ ถือกล้องไปเยอะเลย เออรู้แล้วรู้แล้วไป ไป ทับพ่อเรงนี้เมื่อกี้โอ้ โอ้อะไรอย่างงี้ครับผม ไปแห่งานมาห่วงมากเลย ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวทำคอนเทนต์ก่อน เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้แม่ๆดูก่อนเนาะ จ้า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  อยากอุ้มน้องครับผม ว่างอยู่วางงานได้ไหม ไอ้กำลังเกลียดเลย ครับสวัสดีเจ็ดสิบสามท่านนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อ่า คุณแม่หน่อยสายใจนะครับผม ที่ได้ อ่ามอบทิปนะครับรางวัลให้ช้างแห่ซุ้มศรีไทยของเรา นะครับ เดี๋ยวพ่อแม่กำลังจะคิดคอนเทนต์ออกนะครับผม เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ให้ชม ทางคลิปช็อตนะครับผม เดี๋ยวจะรีบทำก่อนนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับ ช่วงนี้กำลัง เปิดการมองเห็นทาง Facebook ครับคลิปเรียวครับแม่ๆส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหนูสากำลังปังมากครับผมยี่สิบหกล้านวิวครับ ในช็อตนะครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตอนนี้ห่วงพ่อมากเลย อยากเล่นมากครับโอเคครับสวัสดีครับผม